You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครีมในช่อง CSR Channel อีกแล้วนะคะทุกคน อุ้ยต้องขอบคุณกระแสตอบรับนะคะ เป็นอย่างมาก วันนี้ที่ครีมอัดคลิปนะ ผู้ติดตาม Channel เนี่ย อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนคือค่ะที่แค่ เก้า คนจะครบ เจ็ดร้อย แล้วว่าทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ยอดวิวคลิปที่แล้วได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่าไหร่ <laughs> มันเจ็ดสี่สิบสองหรือไงเนี่ยค่ะ หนูหนูลืมแล้ว แต่ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้คิมก็จะพาทุกคนเข้าสู่โลกออนไลน์กันอีกแล้ว โดยการที่คิมเนี่ย ไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการช้อปปิ้ง เขาเพิ่งเปิดตัวใหม่นะคะ มันเป็นแอปพลิเคชันน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อประมาณ สิบห้า มกราหรืออะไรเนี่ยเนาะ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Fingo นะคะ นี่นี่ตรงนี้ ครีมเนี่ยก็ได้ลองเล่นแล้วก็อัปเกรด อ่ะ พูดถึงเรื่องอัปเกรดก่อนเนาะ ทำไมถึงต้องอัปเกรด อัปเกรดคืออะไรนะคะ แอปพลิเคชัน Fingo เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์บนโลกโซเชียลอะเนาะ บนโลกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ก็คนที่สมัครผ่านลิงก์เนี่ย หรือสมัครเข้าล็อกอินแอปพลิเคชันเนี่ยนะคะ เขาจะสามารถมาช้อปปิ้งใช้จ่ายเหมือนแอป ช้อปปี้ กับ ลาซาด้า แล้วเข้าไปซื้อของได้ แล้วทำไมต้องอัปเกรด แล้วอัปเกรดมันคืออะไรอะอัปเกรดมันได้อะไรเพิ่ม อัปเกรดเนี่ยมันทำให้เราเปิดสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันได้ คล้ายๆของ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะชื่ออะไรนะ ยูพิค เหรอ ยูพิค หรืออะไร แอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่ง ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดู ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวเนี้ย น่าจะเหมือนกันนะ แต่ว่าคิมไม่ได้ล็อกอินตัวนี้นะคะ คิมลองมาทำของ Fingo นะคะ อ่ะ คิมเนี่ยอัปเกรดโดยการซื้อชุดของขวัญ ซื้อชุดของขวัญคืออะไร ก็คือสินค้านะคะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตรงนี้นะ เออ ซื้อไป แล้วก็ทำ ทำไมอัปเกรดแล้วมันได้อะไร พออัปเกรดปุ๊บ ครีม ตอนแรกอะจะอยู่ในสถานะ เอส พี ก็คือลูกค้าผู้ใช้งานทั่วไปใช่ปะ แต่ตอนนี้ครีมอะเปลี่ยนมาเป็นสถานะ พี เอส ตรงนี้นะทุกคน เห็นปะรูปเพชรตรงเนี้ย นั่นแหละ ทำไม อัปเกรดมาแล้วมันได้อะไรหรอ ก็คือมันจะสามารถสร้างรายได้โดยการหนึ่งเลยทำขยายสาขาสองเลยคือแชร์ลิงก์ให้ผู้คนเนี่ยเนี่ยมันจะมีโค้ดตรงนี้เห็นปะ อี ห้า เอช ดับเบิลยู ดี เอ เนี่ย คือพอเราแชร์ลิงก์หรือแชร์โค้ดตรงเนี้ยไปให้คนที่เขาเข้ามาล็อกอินอะ พอเข้ามาล็อกอินปุ๊บ เราอะจะได้เลยนะทุกคน จะได้ลูกค้าที่เป็น เอส พี อะ มาเป็นฐานลูกค้าเรา เวลาที่เขาช้อปปิ้งอะ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ เราจะได้เราจะได้จากตรงที่ราคาของที่เขาช้อปปิ้งไป อย่างสมมุติว่าเขาช็อปสองร้อยบาท เราก็จะได้ยี่สิบบาท บางทีมันอาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน มันก็จะมีราคาบอก แต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อของอย่างเงี้ย เราก็ได้คืนด้วย ถ้าเราอัปเกรดแล้วนะ เราจะได้คืนด้วย คือมันคุ้มมากอะทุกคน เอาจริง เนี่ย เห็นปะ โอ้โห คุ้มสุด เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็จะมีสินค้าแล้วก็มีราคาผลตอบแทนสูงสุดบอกนะคะ ว่าถ้าเราซื้อชิ้นเนี้ยเราจะได้เงินกลับคืนมาเท่าไหร่นะ อืม แล้วพอ ตอนเนี้ยมันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เป็นเหมือนช้อปปิ้งกับ Lazada เลย ก็คือ อังเปาส่วนลดนะคะ หนึ่ง ครีมกำลังจะเล่นอังเปาส่วนลดนะ ตอนนี้ครีมเพิ่งเปิด เพิ่งเปิดไป ก็คือ อังเปาส่วนลดเนี่ย ปกติอะแอปพลิเคชันทั่วไปเขาจะแบบพอกดครบห้าร้อยแล้วเขาเบิกไม่ได้ใช่ปะ พอเบิกไม่ได้อะ มันก็เลยจะทำให้เหมือนแบบว่า เอาไปเป็นคูปองช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันอะ แต่อันเนี้ยคือมันสามารถถอนเป็นเงินสดได้สำหรับคนที่สมัครสมาชิกหรืออัปเกรดแล้ว ซึ่งสมมติลองนึกดูเล่นๆนะทุกคน ถ้าเราทำครบสี่วันอะ ก็ได้มา สองพัน แล้วอะ เฮ้ย คือมันคุ้มอะ เออ แล้วจริงๆอะ คือมันไม่ได้กดเยอะนะทุกคน เราก็แค่หาคนอื่นกดให้ไม่กี่คนเองอะ ใจครีมอะ คืออยากให้ทุกคนอะ เอาลิงก์อะไปทิ้งไว้ที่เพจของครีมอะ เดี๋ยวครีมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้ ใต้คลิปอะ ตรงคำอธิบายอะ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ตัวเนี้ยของครีมอะ ไป ให้ทุกคน กดให้ด้วยนะคะ ตรงใต้ลิงก์นะ ตรงใต้คำอธิบาย เออ แล้วครีมจะมาทำคลิปอัดอีกทีว่ามันถอนได้จริงไหม มันเบิกเข้าบัญชีธนาคารได้จริงหรือเปล่านะคะ นะ ลอง ลองดู ถ้าใครอยากรู้ช่วยกันไปกดนะคะ เพราะว่ามันเหลืออีกแค่เจ็ดสิบแปด คะแนน เจ็ดสิบแปด แต้มไหม เขาเรียกแต้มมะ อืม นั่นแหละ มันก็จะสามารถถอนออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะลองมาดูนะ เขาก็จะมีกฎกติกาอะไรให้อ่านตรงนี้นะคะทุกคน นี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะของแอปพลิเคชัน แต่ถ้าใครที่สนใจอยากจะฟังรายละเอียดที่มัน ที่มันอยู่ในกลุ่มอะที่มันมีคน train อะเออว่าอย่างครีมเนี่ยครีมเข้ามาเป็น พี เอส ปุ๊บครีมก็จะมีกลุ่มที่มีคน train ใช่ปะทุกคน ถ้าใครสนใจใครอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตรงนั้น ให้ทุกคนเนี่ย ทักไปที่ เฟซบุ๊ค ของครีมได้เลยนะ เดี๋ยวครีมจะบอกทุกคนนะคะ ว่าให้เข้ามา login แล้วก็แคปหน้าจอมาให้ครีม เดี๋ยวครีมจะดึงเข้ากลุ่ม train นะทุกคน เออ ถ้าใครอยากรู้แค่ login ค่ะ ขั้นตอนนี้ยังไม่เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน มันคือมันฟรีอะเราอยากให้ทุกคนลองศึกษากันก่อน จริงๆทำไมครีมถึงเลือกที่จะทำตรงเนี้ย เพราะว่าครีมมองว่าการที่เราได้คุยกับคนอื่นอะแค่เราให้เขาแค่ login อะทุกคนมันก็แบบมันไม่ได้ยากอะไรอะเออ แล้วถ้าสมมติว่าในอนาคตอะแอปพลิเคชันมันดังขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย คือมันต้องดังอยู่แล้วล่ะ เออ แล้วถ้ามีคนมาช้อปปิ้งอะคนที่เราให้เขาไป login แล้วไปช้อปปิ้งอะเขาซื้อของเราก็ได้ละสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันดีอะ คือมันไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะ เราไม่ต้องเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ไปขอร้องให้เพื่อนแบบ เออ เพื่อนจ๋าช่วยกดลิงก์ให้หน่อยได้ไหม คือ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แหละ คือมันไวมากนะทุกคนจริง เนี่ยอะ อย่างสมมุติว่าครีมใช่ป่ะตอนนี้ไอก็กดไปดูได้ครีมมีทีมอยู่ทั้งหมดห้าสิบสามคนนะ เอ้ยไม่ใช่ทีมสิลูกค้า ลูกค้าเนี่ย ตรงเนี้ย มีอยู่ห้าสิบสามคน เพราะว่าครีมเพิ่งทำได้ไม่แค่ไม่กี่วันใช่ป่ะล่ะ เออก็แบบให้คนอื่นเขาดาวน์โหลดอะไรเงี้ย แต่ก็อย่าลืมนะคะไปกดลิงก์ให้ด้วยนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าครีมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะ มันก็ไม่มีอะไรอธิบายแล้วอะ เอาไว้ เดี๋ยว ถ้าครีมทำเงินถอนได้ห้าร้อยบาทแล้วอะเดี๋ยวครีมจะมาอัดคลิปถอนเงินให้ดูนะคะ ว่ามันถอนได้จริงไหม มันเบิกเข้าธนาคารได้จริงหรือเปล่า โอเคปะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะ อย่าลืมนะ เพราะว่าครีมเนี่ยสร้างเพจใหม่ขึ้นมานะคะ เนื่องจากเพจเก่าเนี่ยมันเหมือนยังไงอะเขาเรียกว่าอะไร มันติด มันผิดอะชื่อมันผิด อืม เดี๋ยวครีมจะใส่ลิงก์เพจใหม่ให้ทุกคนนะคะ ไว้ใต้คำอธิบายคลิปนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ